วัยทอง ท้องผูกอ้วนง่าย หลับยาก พุงป่อง ขับถ่ายไม่ออก ไม่มีแรง เพราะอะไรทำยังไงให้เราอ่อนวัยขึ้น หน้าเด็กลง 10 ปี อาการวัยทองหายสนิท อาการวัยทองมีอะไรบ้างนะครับ ไล่ตั้งแต่หัวจรดเท้านะฮะหนึ่งคือคุณหงุดหงิดง่าย สมองคิดอะไรไม่ออก หรือคุณความจำแย่ลง อันที่ 2 ผิวหนังผิวแห้ง วัยทองผิวแห้ง ผิวเหี่ยว ผิวเริ่มมีกระมากขึ้น ผิวลอก ผิวพรรณไม่ค่อยดี หน้าก็จะมีตีนกาขึ้นเยอะ คลาสสิกของอาการวัยทองก่อนเลยคือ ประจำเดือนหมด 12 เดือนติดต่อกัน วัยทองเนี่ยจะมีปัญหาผมร่วง ผมหงอก เล็บเปราะบาง 4 ในเรื่องของเอสโตรเจนหมด ฮอร์โมนเพศตกทั้งฮอร์โมนหญิงและชาย คุณจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งเลยกระดูกบาง กล้ามฝ่อได้ ดวงตาตั้งแต่ตาแห้ง มีปัญหาเรื่องการมอง มองไม่ชัด คุณอาจจะต้องไปกินสารสกัดบำรุงตา พวกลูทีน ซีแอกแซนทีน เบอร์รี่ เขือเทศ พริกหยวก สีเหลืองสีแดง ถ้าคุณเป็นวัยทอง แล้วคุณอ้วนง่าย คุณหลับยาก กล้ามเนื้อย้วยนะ เพื่อนๆอยากมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เป็นนานๆ คือ weight training และกินโปรตีนจากพืชให้ถึง พอคุณ weight เสร็จคุณต้องกินโปรตีนมากขึ้นด้วย โดยเฉพาะคนที่ผิวผมเล็บมีปัญหารวมถึงเหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย คุณอาจจะขาดโปรตีน และคุณอาจจะขาดการ weight training โดยเฉพาะเรื่องกระดูกบางกระดูกพรุนด้วยนะ วัยทองไม่เข้าใจสิ่งนี้นะ ดังนั้น weight ก่อนหนึ่งไปกินโปรตีนให้ถึง ให้กินโปรตีนจากพืช ถนอมไตสู้มะเร็ง ใครอยากได้ยังไม่มีกินนะ รีบไปหาใน Line แอดหมอนะ มีที่เดียวเพื่อนๆพิมพ์ว่าโปรตีนนะ อาการวัยทอง สมองล้า สมองไม่ดี ความจำสั้น อารมณ์แปรปรวน อยากบำรุงสมองกินไขมันดีมากขึ้น ไขมันดีนี้พยายามเลี่ยงพวกชีส อันนี้ไขมันอาจจะไม่ดีเพราะชีสส่วนใหญ่ไม่ใช่ชีสแท้ แล้วเป็นชีสปรุงแต่ง ระวังพวกเนื้อติดมันไม่ค่อยดี ยกเว้นเป็นเนื้อเลี้ยงแบบธรรมชาติ ไขมันดี เน้นสิ่งนี้ทุกคนปลาแซลมอนจากมหาสมุทรเลือกแบบนี้แบบ wild caught salmon นะครับหรือถ้าเพื่อนๆหา wild caught ไม่ได้ ก็เป็นแซลมอนธรรมดา แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะ คุณไปเสริมสารสกัดโอเมก้า 3 หมอแนะนำโอเมก้า 3 วันละ 1,500 มิลลิกรัม ถามสูตรโอเมก้า 3 ใน Line แอดหมอได้พิมพ์ว่าโอเมก้าสุดยอดธัญพืชสำหรับสูงวัยที่เป็นท้องผูกที่เป็นวัยทอง คือเมล็ดแฟลกสีน้ำตาล และ cacao nib 2อย่างนะ มันช่วย balance เอสโตรเจนให้ดีขึ้นได้ ช่วยสู้เรื่องของท้องผูก เรื่องของมะเร็งเต้านม เมล็ดแฟลกซ์เนี่ยมีกากใยสูง มีโปรตีนสูง และมีสารลิกแนน ใครอยากได้สูตรแบบนี้นี่คุณต้องไปซื้อสีน้ำตาลนะ แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆเอาไปทุบเอาไปป่นเอาไปปั่น แล้วโรยกินกับทุกมื้อจะช่วยขับสารพิษ จะช่วยลดไขมันเลว จะช่วยนอนหลับได้ดี คุณจะได้โอเมก้า 3 จากพืช กิน 1 ช้อนโต๊ะถึง 2 ช้อนโต๊ะต่อวัน แล้วคุณก็จะหน้าใสๆเหมือนหมอเลย วัยทองมันมาจากฮอร์โมนเพศตก วัยทองมาจากเอสโตรเจนลดลง พอเอสโตรเจนลดลงสิ่งที่เกิดขึ้นคือ 1. ไขมันเลวคุณจะสูง 2. กล้ามเนื้อคุณจะฝ่อ กล้ามเนื้อฝ่อแล้วกระดูกก็จะพรุนตามลงมา แล้วก็อารมณ์แปรปรวน ขับถ่ายไม่ดี และสมองไม่ดี เพราะเอสโตรเจนลด ดังนั้นเอสโตรเจนลดจะเพิ่มเอสโตรเจนธรรมชาติได้ยังไงหนึ่งที่หมอบอกไปก็คือการกินไขมันดีจากพืชและจากสัตว์นะฮะสองไขมันดีคือ cacao nibs ที่เป็นช็อกโกแลตแท้ช็อกโกแลตชิพแท้ อันนี้เป็นไขมันดีอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยลดไขมันเลวได้ แล้วก็มีแมกนีเซียมสูง พิมพ์ว่า cacao nib ฮอร์โมนหนึ่งที่วัยทองขาดแล้วเร่งกระดูกบางกระดูกพรุนคือวิตามิน D3 ซึ่งวิตามิน D3 ยิ่งอายุมากยิ่งสร้างน้อยลง ยิ่งกลัวแดด ยิ่งสร้างน้อยลง ยิ่งไม่กินไข่ ไม่กินปลาแซลมอน ไม่กินไข่ปลา ไม่กินเห็ด แล้วกินแต่แป้งน้ำตาลเส้นขนมปัง วิตามินดีจะยิ่งขาด วิตามิน D3 ถ้าคุณจะกินกินพอดีพอดี และต้องกินคู่กับวิตามิน K2 เพราะวิตามิน D3 ถ้ากินเดี่ยวๆไม่ดีครับ คุณจะดูดซึมแคลเซียมเข้ามาเยอะ แล้วอาจจะตกค้าง โดยเฉพาะแคลเซียมที่มีชื่อว่าคาร์บอเนต ดังนั้นคุณต้องกิน D3 คู่กับ K2 หรือกิน D3 คู่กับเทมเป้ หรือกิน D3 คู่กับนัตโตะ นี่คือสิ่งที่จะช่วยให้วัยทองกระดูกแข็งแรง ใครอยากได้สูตรใน Line Official นะฮะพิมพ์ว่า DK คนที่เป็นวัยทอง น้ำตาลในเลือดไม่ดี เป็นเบาหวานนะ คุณต้องกินผักใบ ผักใบเขียว ผักที่มีกากใยสูงๆ และผักที่มีฤทธิ์ลดน้ำตาล 1 คือตำลึง 2 คือมะระปรุงสุกนะจ๊ะ 3 คือกระเจี๊ยบ 4 คือเชียงดานะครับ แต่เชียงดามันอาจจะหายาก เหมือนกินผักไม่ใช่ยานะ เอาไปผัดไข่ เชียงดาช่วยเรื่องน้ำตาลในเลือด ช่วยเรื่องท้องผูก ช่วยเรื่องความอ้วน ช่วยเรื่องไขมันเลว แต่ไม่ใช่ยาวิเศษนะจ๊ะ ท้องผูกวัยทอง อึไม่ออก เอสโตรเจนต่ำ ไขมันเลวสูง กินตามนี้เลยนะ แล้วท้องผูกคุณจะดีขึ้น 1 คือโยเกิร์ตไม่หวาน โยเกิร์ตธัญพืชกับอะโวคาโดครึ่งลูก เชอร์รี่นะ ใครงบเยอะมะละกอนะ กินก่อนอาหารทุกมื้อ หรือฝรั่งแก้วมังกร cacao nibs และเมล็ดแฟลกสีน้ำตาลกับเมล็ดเจีย อย่างที่ 7 สับปะรด อย่างที่ 8 ลูกหม่อน หรือเบอร์รี่หลากชนิด อยากหน้าใสเหมือนหมอโรยอาไซอี้ cacao nibs cacao ผงนี่คือห้ามขาด แล้วหลังจากนั้นอีก 2 ชั่วโมง กินโปรไบโอติกสูตรของหมอทำไมต้องรอ เพราะถ้ากินพร้อมกันเดี๋ยวโปรไบโอติกโดนน้ำย่อยฆ่าหมด ถ้าอยากได้สูตร พิมพ์ว่าโปรไบโอติกนะวัยทอง กล้ามฝ่อ ผิวย้วย ไขมันสูง คุณต้องกินโปรตีนให้ถึงก่อน ยิ่งสูงวัย ยิ่งต้องกินโปรตีนมากขึ้น เอาน้ำหนักตัวคุณไปคูณ 1.5 หมอหนัก 72 ผมเอา 72 ไปคูณ 1.5 ได้อยู่ที่ประมาณ 110 อันนี้คือ minimum นะที่หมอต้องกิน แล้วแบ่งกิน 3 มื้อ เน้นกินโปรตีนไม่แปรรูป โปรตีนจากพืช และโปรตีนจากปลา กับโปรตีนจากสัตว์ธรรมชาติ โปรตีนจากสัตว์ไม่แย่ แต่อย่าเยอะกว่าพืช เอาโปรตีนพืชให้มากกว่าสัตว์ โปรตีนพืชมีอะไรบ้างสำหรับสูงวัยและคนที่กลัวมะเร็งเต้านม 1. เมล็ดแฟลกสีน้ำตาล 2. ถั่วเหลืองออร์แกนิก 3. Cacao nibs 4. เมล็ดฟักทอง 5. เมล็ดทานตะวัน 6. ถั่ว 7 ชนิดข้าวควินัวแทนข้าวขาวเลย คุณจะอิ่มนานคุณจะผอมเร็วด้วย ถั่วลูกไก่ ถั่วเลนทิล ถั่วลันเตา ถั่วและถั่วขาว ใครที่อยากได้สูตรถั่วพิมพ์ว่าถั่ว วัยทองเร่งรีบกล้ามฝ่อกินโปรตีนไม่ถึงไม่มีเวลาเตรียมอาหารทำยังไงดี หมอมี solution ให้ 2 วิธีนะ ใครที่อยากหายจากท้องผูก วิธีแรกคือคุณหุงถั่ว 7 ชนิดที่หมอบอก หมอจะหุงถั่วควินัว lentil ถั่วลูกไก่ถั่วขาวถั่วดำถั่วและแล้วหมอก็แบ่งใส่ถุงไว้ถุงละ100กรัม100กรัม100กรัมแล้วหมอก็พกออกไปทุกที่นะครับถั่วกระป๋องไม่แนะนำเพราะว่าบางทีมันเก่าแล้วมันจะมีสารพิษแล้วอาจจะมีโลหะหนักมีตะกั่วมีปรอทอันนี้คือวิธีที่ 1 วิธีที่ 2 คือพกโปรตีนพืชหมอไปชงกินนะครับกินเวลาเร่งรีบเพราะโปรตีนพืชหมอมีกากใย 6,000 มิลลิกรัม กากใยสูงมาก และจัดเป็นอาหารครบ 5 หมู่ เพราะมีวิตามิน 10 ชนิด มีโปรไบโอติกส์และมีโกโก้แท้ และที่สำคัญไม่มีน้ำตาลเทียม โปรตีนเข้มข้น 75.55% ใครยังไม่มีกินพิมพ์ว่าโปรตีน